นะครับ เอาเอา เอาเหมือนสวยในออกไอ้เหี้ย เอาไอ้มึงกูอายเขาไหมเนี่ยกูเหมือนกูแพ้ผู้หญิงอะอะไรวะ เกินไปเกตตีนเลยไปไปลาดรูแถวไหนก็ไปเลย
โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม สองศูนย์สอง FF อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเกรียนไอเด็กเทพนะครับผมตามที่ทุกคนขอมานะครับ ตอนนี้น้องก็ stream อยู่ใน Facebook พอดีนะครับ แล้วก็มันก็อยู่ใน Discord ด้วยนะครับ คือวันนี้ผมจะมาแกล้งมันโดยการ ให้น้องสาวของผมนะครับ ไป test clan กับมันนะครับ แต่ว่าผมจะเป็นคนเล่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะอยู่คนละ Discord กับน้องสาวนะครับ แล้วก็เวลาผมพูด เออไอเด็กเทพก็จะไม่ได้ยินนะครับ ผมจะบอกให้น้องสาวพูดแบบ อ่อยๆแบบคุยกับมันอะไรแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูมันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ฮัลโหลโนโน
ฮัลฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เอ็งทำอะไรอยู่เนี่ย
ผม stream อยู่พี่
โอเคโอเคแล้วน้องพี่มันอยาก test clan เองอ่ะเป็นผู้หญิงด้วย
เฮ้ย มาเลยพี่มาเลยมาเลยมาเลย
ได้ได้เลยใช่ปะ
ได้ได้เลยพี่ผมผมผมไม่ห้ามเลยหรอก
โอเคโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาลเดี๋ยวตาลบอกเลยห้องเลย
เออมามา มาเลยครับ อ๋ออ๋อโอเคครับผม มาเลยครับ เอาเอาเลยเข้ามาเลยครับพร้อมเสมอครับ
เก้าศูนย์สาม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 ตัวแล้วก็สิบห้า
เก้าศูนย์สามสามสาม ห้า อ๋อแล้วรหัสอะไรครับเนี่ย
รหัสหนึ่งตัวเดียว
อ๋อโอเคครับผม เอ้า อันนี้อันนี้ใครเนี่ยครับเนี่ย
บอกบอกวันนี้ว่าอันนี้ได้รหัสพี่นะ
เออ
โอเค
พอพอพร้อมยังครับ เออเอาอันนี้ใครครับเนี่ย เอ้ยคนดูจะเข้ามาทำไมเนี่ย เออพอพร้อมยังครับเนี่ย นี่อันนี้ test clan ผมปกติผู้หญิงสี่หัวผ่านนะครับผู้ชายห้าหัวผ่าน
บอกมันว่า
อันนี้เล่นในไหนครับเนี่ยเล่นในไหนครับ
ในมือถือ
อ๋อโอเคครับงั้น ผมผมให้สามหัวก็พอครับผมสำหรับ สำหรับพี่ อ่ะอันนี้อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้า
อ๋ออ๋อเท่าเท่ากันเลยครับเท่ากันเลย อายุเท่ากันเลยครับ
ตาลตาลตาลบอกบอกว่าอ่อนให้หน่อยนะคะ
อืม อันนี้อันนี้อยู่มสามแล้วครับเนี่ย
อ่อนอ่อนให้หน่อยได้ปะ
อ๋อได้ครับสำหรับพี่เอยสำหรับสำหรับ สำหรับผมผมผมขอเรียกพี่ละกัน สำหรับพี่ผมให้ได้เสมอนะครับ
อืม
ตาลบอกมันมาถนน
ถ้าถ้ามาบ้านผมผมให้เข้าแคนฟรีเลยก็ได้นะ
โอ้โหแค่นี้จะล่ออย่างเดียวเลย
ขอตึงเลยแล้วกันนะครับผม ขอวัดชั้นชงชั้นเชิงอ่ะ อันนี้เล่น Free Fire มานานยังครับเนี่ย
ประมาณสองสามเดือนละ
เฮ้ย
อุ๊ยตึงเกินอ่ะ
เอ้ย เอ้ยขอขอโทษครับขอโทษครับโอ้
บอกบอกบอกว่ามันอ่อนให้บอกบอกว่ามันอ่อนให้
เราจะออมมือให้นิดนึงนะครับผม นิดนึงนะ
เออไหนบอกจะอ่อนให้เอ้า
โอ้ขอขอขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะเดินแบบ ไปเป็นไก่ก่อนนะตอนเนี้ย เออเออนะทุกคน
เฮ้ย
อุ๊ยเอา
เอ้ย
บอกก่อนดิโหดโหดจังเลยค่ะตาลบอกดิ
โอ้
โหดจังอ่ะโอ้
โอ้โหมัน
ไม่อ่อนบอกก่อนไม่อ่อนให้เลยอ่ะ
กระเทศแค่นี้ครับแต่เดี๋ยวอยากให้ผมอ่านให้ก็ได้
เออ ไม่อ่อนไม่เห็นอ่อนให้เลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวอ่านให้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมวิ่งไปตายหมอกเลย
<laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวตอนนี้พี่จะเอาจริงเลย
ด้านด้านบนนะครับด้านบนนะครับ ลูกเล่นลูกซองเลยนะครับผมอันนี้เล่นปืนเลยครับเนี่ย
สอง
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบตาย อันอันนี้ให้ผมอ่านให้ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยมันใส่หัวเลยอ่ะ
อ่อนให้ดิ
โอ้ยเดี๋ยวผมไปใต้หมอกเลยครับ ลองลองพูดเสียงแบบอ่อนๆหวานๆหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยพี่มันจะเอาอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
เอาอันอันอย่างนี้ผมไม่อ่อนให้นะครับ
อ๋อต้องอ่อนให้ก่อนดีเดี๋ยวพูดให้ฟัง
ได้ โอ้ยโอเคเลยครับมามายิงเลยครับมายิงเลยมายิงเลยมายิงเลยครับมายิงเลยครับยิงเลยครับโอ้มามาต่อยหมัดเลยครับ ต่อยเลยครับ เออเออพูดให้ฟังหน่อยครับพูดให้ฟังหน่อย เอาเราเราเราอ้อนนะครับอ้อนนะผมผมอุตส่าห์ให้ตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ย เราไม่ไม่อ้อนผมหน่อยเหรอเดี๋ยว ถ้าถ้าอ้อนดีแบบคำพูดดีอะไรดีผมผมให้เข้าฟรีก็ได้นะครับ
โห
ไม่เสียตังค์สักบาทเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันจะโหดเกินไปแล้วเปล่าวะทุกคน
เอา
ทำไมตึงจังอ่ะ
โอ้ย ตรง
ผมว่าไม่ใช่แล้วมันแปลกๆว่ะแม่ง
อันนี้ตึงตรงนั้นก็ตึงนะครับผมตอนเนี้ย ตอนนี้ตึงไปหมดแล้วครับทั้งร่างกายอะพร้อมแล้วครับ
<laughs> มันจะเอาอย่างเดียวเลยวะ
พร้อมแล้วครับผม
โอเคโอเคตอนตอนนี้เรายังปากดีใส่มันไม่ได้นะตอนนี้เรายังไม่ได้ยิงมัน
เฮ้ย โทษทีครับ
อ๋อมาตรงเคนเหลืองอะ
โอเคครับโอเคครับมาแล้วครับผม เอ้ย เฮ้ยสเต็ปกันตั้งไอวอลพิวเหมือนกันนะเนี่ย ครับ เกือบตาย เฮ้ย เจ็บไหมครับเจ็บไหมครับเอาเอายาไหมครับดมดมให้เลยครับ เอาไหมครับเอาเอาเอายาไหมครับเนี่ย
อ่อนให้หน่อยดิโอ
เออได้เลยครับลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองพูดเสียงหวาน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 ๆให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมอ่านให้
แล้วพูดอะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้ยตึงเกิน
เอ้ย เอ้ยตึงเกินเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเก่งเอาเรื่องกันนะเนี่ยผมกดไลค์อ่ะ
ถามถามถามวันนี้ถามวันนี้ว่าอ่อนให้หรือเปล่าเมื่อกี้
กดไม่ทันครับโทษ
อ่อนให้ว่าเมื่อกี้มันอ่อนให้เลย
ใช่เมื่อกี้ผมอ่อนให้ละครับ
เลยถามวันนี้เลยกี่หัว
อะไรกี่หัว
อะไรนะครับ
อะไรอีกกี่หัว
เออเหล็กหัวเดียวพอเลยครับผมเขาเคนฟรี ถ้าค้างชื่อผมเขาแคนฟรีเลยนะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปแล้วว่าคนดู
เกิน
เฮ้ยผมไป เฮ้ยหัวแตก
อ่อนให้อีกปะเนี่ย
ใช่เขาก็อืมเห็นเห็นผมผมเห็นเล่นกับผู้หญิงไงผมก็ต้อง มีอ่อนให้กันบ้างเลย
อืม
อันนี้ทำไมอันนี้เล่นโหดจังครับเนี่ยเป็นผู้หญิงเลยนะนะ
บอกบอกถามถามถาม
เป็นผู้หญิงคนแรกที่เคยคิวผมได้เลยนะ
โหถามถามวันนี้ว่าแบบอีกอีกอีกกี่หัวถึงจะได้เข้าอ่ะ
อีกกี่หัวถึงจะได้เข้าอ่ะ
อันนี้อันนี้ โอ้ยอันนี้เข้าได้เลยนะครับผมเข้าได้เลย
โห
เดี๋ยว
วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มเว็บ MVP Zone นะครับ เว็บนี้ก็มีทั้งบริการเติม Free Fire เติม spin แล้วก็ยังมีพวกสุ่มเพชรรางวัล Free Fire อีกมากมายนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นก็ง่ายๆครับ เข้าสู่ระบบเลยนะครับผม หลังจากนั้นให้ล็อกอินด้วยเฟซนะครับ เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้กดเข้าไปที่เติมเงินนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเติมนะครับ ทั้ง TrueMoney Wallet TrueMoney แล้วก็พวกธนาคารนะครับ โอเค ผมจะเติมเป็นเป็น TrueMoney Wallet นะครับผม โอนไปผ่านเบอร์นี้นะครับ แล้วก็ใส่เลขอ้างอิงที่มันเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวไปเช็คเครดิตนะครับผม เครดิตตอนนี้ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิตนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าแรกนะครับผม แล้วก็ไปสุ่มเพชร Free Fire นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสุ่มชุด เอ สุดสุดแรนะครับผม แต่วันนี้พี่ก็จะมาเล่นสุ่มเพชร Free Fire นะครับผม โอเค ครั้งแรกก็ จะได้หรือจะเสียนะครับ เฮ้ย ครั้งแรกก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเลยนะครับ นี่ครั้งแรกเลยนะทุกคน ก็ใช้ดวงนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวสุ่มครั้งต่อไปนะครับ โอเค จะได้หรือเปล่า อืม ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวสุ่มอีกครั้งหนึ่ง โอเคโอเคโอเคมา เฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดเพชรนี่ครั้งที่สามนะโหทุกคนแล้วก็วิธีรับเงินนะครับดูของรางวัลทั้งหมดนะครับผม แล้วก็เอาโค้ดเลขพวกนี้นะครับไปเติมใส่เว็บเติมเกมของ Garena Free Fire ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วเพชรก็จะเข้าตัวแบบนี้นะครับนะครับผมตอนนี้เพชรก็เข้าตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับ MVP Zone ลิงก์ใต้คลิปนะครับ มันหิวโซเกินไปหรือเปล่าวะ
อันนี้เล่นแบบชิวๆเลยแล้วกันครับ
อันนี้คือเข้าได้เลยใช่ไหมถามดิตา
อันนี้เข้าแคนผมมาได้เลยนะครับผม
นี่คือสามหัวแล้วเข้าได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่เลยครับปกติห้าปกติคนอื่นห้าหัวนะครับแต่อันนี้ผมลดให้พิเศษเลย
เอ้ยผมชอบกดไปโดนปุ่มชื่อว่ะคนดู
เฮ้ย อ่า เฮ้ย ทำไมดึงหัวเก่งจังครับเนี่ย
เฮ้ยตาตอบมาตาล <laughs>
อะอะไรนะ
มันฟุกมันฟุก
อ๋ออ๋อฟุกฟุกโอเคครับ
เฮ้ยถามมาดิมันจะตัวทำไม
เฮ้ย
เออ บอกดิตายแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
โอ้ย
<laughs> เอ๊ะตาลตาลตาล ตาล
เว้ยโทษทีครับโทษทีเสียงดังไปหน่อย
ตาลฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอโทษครับที่ทำเสียมารยาท
ลอง โอ้โหตาลอง
เอ้ยว่าว่าไงครับว่าไงครับ
ตาลองลองถามมันดีว่าแบบ
ว่าไงครับผม
สีสีคือใครอ่ะ ไอ้ยสาสาแม่มันชื่ออะไรนะ
นะ
สา
เออ
สาคือใครอ่ะ
สาคือใครอ่ะ
เออ ฮะ อะไรนะครับ
สาคือใคร
หืม อะไรนะครับฮะ
สา
อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย ฮะ
บอกบอกว่า
หูฟังหนุนไม่ค่อยดีนะ
<laughs> บอกว่าบอกว่ามาฐานมาฐานพี่มาฐานเรา
อ้าม อืม อะไรนะครับเนี่ย
มาถามอ่ะ
เมื่อกี้พูดเลยนะครับ
เมื่อกี้อ่ะสาคือใคร
ได้ขอจริงละ
<laughs> เอ้ยมันเอาจริงแล้วว่ะทุกคน
อย่าอย่าอย่ารู้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยกดปุ่มไม่ไป
น่าจะเป็น แม่สะใภ้เว้ย
ให้มันเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยผมกดโดนปุ่มนี้ตลอดเลยอ่ะ กดโดนปุ่มชื่ออ่ะเวลากดสับปืนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
จริงแล้วใช่ปะเนี่ยเอาจริงแล้วเหรอ
เอ้ยขอเอาจริงเลยละกันนะครับผม ครับ อาจจะเข้าใจผิด เดี๋ยวไปหาก็ได้นะครับผมอยากให้มาหาไหมครับเว้ย
เฮ้ย
เอา
เว้ย เว้ยอ้าว โอ้ย อันนี้เล่นแบบจริงจังยังครับเนี่ย
เฮ้ยบอกบอกมันเราอ่อนให้ตา
ฮัลโหลครับ
อ่อนให้อ่อนให้
อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวอ่อนให้หน่อยละกัน มาเลยครับมาเลย
ยิงมันไม่โดนเลยนะ
เฮ้ยทำไมตั้งไอ้วอลดีจังครับอันนี้ไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย นะ
โอ้โหโอ้
ได้ เล่นตอนพี่เผลอนะ
มันฟุกมันฟุก
เล่นตอนพี่เผลอนะ อ๋อหอโอเคครับ วิสกอร์เริ่มนำแล้วอ่ะ
บอกว่าถ้า บอกว่าตาลตาลตาล ตาลบอกบอกว่าถ้าถ้าเราชนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้เป็นแฟนหนึ่งวัน
<coughs>
ถ้านายให้เราชนะเดี๋ยวเราให้เป็นแฟนวันหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะครับ
ถ้านายให้เราชนะเดี๋ยวเราให้เป็นแฟนวันหนึ่ง
โอ๊ย โอ๊ยออกวงแล้วครับออกวงแล้วครับออกวงแล้วชนะเลยครับผม ออกวงแล้วครับ
เอ้า เอาทุกคนมันไปจริงเฮ้ย
โอเคนะครับโอเคนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวขอชื่อเฟซหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกไปบอกไปอีกอีกอีกตานึงอีกตาอีกชนะอีกตานึงเดี๋ยวให้เลย
ได้ไหมครับขอชื่อเฟซหน่อยได้ไหมครับ
มามาหา
อีกตาหนึ่งดิ
ขึ้น ใช่ขึ้นขึ้นมาหาขึ้นมาหาขึ้นมาหาตาข้างบน
เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวปาระเบิดตายเลย
บอกบอกให้มันขึ้นมาหาตาข้างบน
ขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไม่ปาก็ได้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็น everyday ดิระวังด้วย
บอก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 ให้มันอยู่เฉยๆก่อนจะปั๊มยาเอ้ยจะจะตั้งค่าจะตั้งค่าใหม่
มาเลยครับมามาต่อยผมเลยครับ
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เอา เอา มาเพราะอะไรครับยังยังไม่ได้ยิงเลยครับ
บอก บอกบอกว่าบอกว่าบอกให้มันอยู่เฉยๆก่อนจะตั้งค่า
เอาโอเค
อยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่ากัน
อ๋อโอเคครับโอเคครับ เอาเฮ้ย เอา แล้วไหนเอาเอา อ่ะไหนไหนบอกตั้งค่าครับเอาเอาอันนี้ผมแพ้เลย
ตาตาบอกกดผิดตา
อันนี้ผมขอ
ผิดกดผิดโอ้
เอา
ถามถามที่สาคือใคร แล้วสา
แล้ว
แล้ว
คือใครนะ
เดี๋ยวแล้วที่ที่
แล้วสรุปสาคือใครเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเขาไม่ไม่เอาเรื่องนั้นครับไม่เอาเรื่องนั้นเอาเอาเรื่องนี้กันครับ
ตาตาบอกบอกบอกกันว่า
เรื่อง <clears throat>
ว่าแม่จะให้แม่จะให้ไปนอนแล้วต้องไปแล้ว
ที่ตกลงกันไว้อะครับ เราตกลงกันว่าอะไรไว้เนาะ
ไปนอนแล้วอะต้องไปละต้องไปแล้วแม่ให้ไปแล้ว
เอาเฮ้ย เอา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 
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วบอกออกดีไปเลยออกเลย
เอา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเอาชื่อเฟซได้ไหมครับผม
บอกว่าต้องไปแล้วแล้วบอกออกออกออกดีไปเลยตาล
ไปแล้วนะคะแม่เรียกไปนอนแล้วฝันดี
เอ้ยแฟนแฟนอะครับ เอาเอา
เอาเดี๋ยวสวย
เอาเป็นสวยเลยดอกไอ้เหี้ย เอา อะไรอ่ะ เอาเฮ้ยอะไรอ่ะเอา โอ้ดูดิกูไม่ให้เขาเค็มด้วยอะอะไรอ่ะโอ้โหกูสั่งเนี่ยมึงกูอายเขาไหมเนี่ยกูเหมือนกูแพ้ผู้หญิงอ่ะอะไรวะ เกินบางทีอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โห มันสวยนี่ไปเกตตีนเลยไปไปลาดรูแถวไหนก็ไปเลยไอ้เหี้ย
โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็หัวเสียไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็มันเล่นเก่งนะ แบบวันนี้มันเล่นเก่งมาก ปกติผมแบบ ไม่เห็นมันเล่นเก่งขนาดนี้เลยเกือบแพ้ทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับใครอยากให้ไปเกรียนใครก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวจะแจกวาร์ปไว้ให้คนดูนะครับสำหรับใครอยากได้เฟซน้องสาวนะครับนี่นะครับก็จะขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเพจของไอ้น้องเด็กเทพนะครับใครเอาไปปั่นก็ลองไปปั่นดูนะครับฮาดีโอเคครับบ๊ายบายครับ ฝันดีครับผม
กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดด่ากู feel เลย